นะวันนี้เราขึ้นบทที่2นะคะเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน10ลูก นิ้วคนเรามีกี่นิ้วลูก หนูมีนิ้วมือกี่นิ้ว
10
10 นิ้วใช่ไหมคะ10นิ้วนะหรือบางคนอาจจะหยิบก้อนหินมา10ก้อนก็ได้นะคะหรือฝาขวดน้ำมา
ค่ะ
อยากรู้
10 ฝาก็ได้นะคะ
ทำว่าถ้าไหนเกิดก่อน
วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่เป็นผลบวกไม่เกิน10นะคะที่เป็นผลบวกไม่เกิน10อ่ะเด็กๆมา
แล้วถึงข้าว
ยังไม่เห็น
ครูถาม ฝั่งนี้มี1ฝั่งนี้มี4เอามารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
เยอะเลย เยอะอะไร
5ค่ะ
5ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยอ่ะฝั่งนี้มี2ฝั่งนี้มี
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราไปแม่
3 เอามารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
ไฟไหม้เก็บดับเก็บเข้ามาเป็นอย่างนี้อันนี้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
5ก็เป็น5เหมือนกันนะคะเก่งมากเลยฝั่งนี้มี3ฝั่งนี้มี2เอามารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
5ค่ะ
ก็ 5เหมือนกันเห็นไหมคะการบวกผลลัพธ์เนี่ยมันมีได้หลากหลายวิธีนะลูกนะอ่ะทีนี้อีกฝั่งนี้มี
ห้าค่ะ
เท่าไหร่ดี4ฝั่งนี้มี4รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
8ค่ะ
8เก่งมากเลยค่ะอ่ะถ้าฝั่งนี้มี2ฝั่งนี้มี5รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
7ค่ะ
รวมกันเป็น7นะคะโอเคมาถ้างั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะลูกนะเราหยิบหนังสือคณิตศาสตร์มาเลยลูกมาเรามาดูการบวก จำนวน2จำนวนที่ผลลัพธ์ไม่เกิน10ดีกว่านะคะ ขออันนี้แรกว่าจะไม่ใช้อ่ะมา โอเค มา เด็กๆดูไปด้วยเลยนะคะการบวกจำนวน2จำนวนที่ผลบวกจะได้ไม่เกิน10เมื่อกี้เราบวกลองบวกจากนิ้วมือของเราไปแล้วอ่ะทีนี้ลืมถามอีกฝั่งนี้มี5ฝั่งนี้มี5รวมกันเป็นเท่าไหร่ลูก
10ค่ะ
รวมกันเป็น10นะคะทีนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะมองเห็นไหมลูกไกลไปไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็นใช่ไหมลูกไกลไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขอซูมอินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ เห็นหรือยังลูก เด็กๆดูค่ะในแบบฝึกหัดเปิดไปด้วยเลยนะลูกนะหน้า45ค่ะ หน้า45โอเคอ่ะมา
หนูขออนุญาตไปฉี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะรีบกลับมานะลูกนะเด็กๆดูค่ะดูให้เด็กๆดูตรงนี้เขามีรูปอะไรเอ่ย ใครบอกได้
แก้วค่ะ
รูปแก้วน้ำนะคะรูปแก้วน้ำสีแดงรูปแก้วน้ำสีแดงมีกี่ใบ นับสิ
แปดค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8มี8ใบเขาเขียนเลข8ไว้ตรงนี้นะแล้วแก้วน้ำสีอะไรอีกลูก
ฟ้า
ฟ้าครับ
สีฟ้าสีฟ้ามีเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สีฟ้ามี1นะคะสีฟ้ามี1เมื่อเอา8มารวมกับ1 8รวมกับ1อ่านตามสิลูก8รวมกับ1
แต่รวมกับ
แปด
เป็น
เล่น
เป็น
เท่าไหร่ลูก8รวมกับ 1เป็นเท่าไหร่
เก้า ค่ะ
เก้าค่ะ
เก้า
8รวมกับ1ก็กลายเป็น
เก้า
9สามารถนับได้ค่ะเอามารวมกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ
คุณครูนกเล็กค่ะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเคดีมากค่ะเขียนเลข9ลงไปลูกเขียนเลขฮินดูอาราบิกค่ะ
หน้านี้หนูไม่ต้องทำหนูทำแล้ว
ดีมากค่ะ ต่อไป ข้อที่2ค่ะข้อ 1.2 ลูก ข้อ 1.2 มีถังสี ถังสีอยู่กี่สีคะ
ห้า
ห้า
สี
5 สีเก่งมากค่ะถังสีมี5สีถังสีชมพูเนี่ยมี5สีถังสีฟ้ามีกี่สีลูก
ค่ะ
สอง
สอง
ค่ะ
2 สีเขียน5รวมกับ2เป็นเท่าไหร่คะ
สี่
เจ็ด
เจ็ด
7เก่งมากค่ะเขียนเลข7ลงไปเขียนได้ไหมคะ
ลงเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากลูกเขียนเลข7ลงไป นับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปอะไรลูกครูเร็วไปไหมใครไม่ทันยกมือนะใครไม่ทันบอกเลยนะคะสุภโชคเขียนหรือยัง
ลูกไฟ
โอเคดีมากค่ะอันนี้เป็นรูปอะไรคะ
ไฟครับ
หลอดไฟค่ะดีมากรูปหลอดไฟ รูปหลอดไฟอันแรกมีกี่รูป1 2 3 4 5 6 7เขียนเลข7แล้ว ทีนี้วงกลมที่2มีเท่าไหร่
สามครับ
โอเคค่ะมี3 1 2 3เขาบอกว่า7รวมกับ3เป็นเท่าไหร่คะ นับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเอามารวมกันก็เท่ากับ10นะเขียน10ค่ะ10เขียนยังไงเขียนได้ไหมลูก
10
ได้นะโอเค 7 รวมกับ 3เท่ากับ10นะคะเก่งมาก
คุณลงไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปเปิดหน้าต่อไปเลยลูกในข้อที่2ค่ะ เปิดหน้าต่อไปในข้อที่2โอเคมา เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ในนี้ มีกล่องนม ทีแรกมันมีอยู่แล้วกี่กล่องลูก3กล่องใช่ค่ะมีตัวเลขมีกล่องนมอยู่แล้ว3กล่อง แล้วหยิบมาวางเพิ่มอีกนี่เพิ่มอีกเห็นไหมคะอ่านตามคุณครูค่ะมีอยู่3เพิ่มอีกเท่าไหร่
สอง
เพิ่มอีก2เพราะฉะนั้นเพิ่มมาอีก2ก็จะรวมเป็นเท่าไหร่คะ
ห้าครับ
เป็น5ทีนี้เขาไม่ได้เขียนเลขอะไรมาเราต้องเติมเลขอะไรลูกตรงเนี้ย มีอยู่3เพิ่มอีกเท่าไหร่เมื่อกี้ที่เราตอบไป
ห้า
ไม่5นะคะมีอยู่3เพิ่มอีกเท่าไหร่ลูก
สอง
ถูกต้องค่ะกาฟิลนะชูสัญลักษณ์ละ2นั่นเองนะคะใส่เลข2ลงไปลูก ตรงนี้ใส่เลข2ลงไปนะคะ คำว่ารวมกับเพิ่มอีกมันคือการเอามารวมกันนะลูกนะ เขียนเลข2ลงไปค่ะต่อไปข้อ 2.2 รูปอะไรเอ่ย
โดนัท
ถูกต้องค่ะขนมโดนัทโอ้โหหิวเลยนะเนี่ยนะใครไม่กินข้าวเช้ามานี่เห็นโดนัทนี่หิวเลยนะ มีโดนัทวางอยู่ในถาดอยู่แล้วมีอยู่แล้วเท่าไหร่ลูก
หก
มี
ค่ะ หก
อยู่6แล้วก็เขียนเลข6ลงไปลูก เขียนเลข6ลงไป มีอยู่6เพิ่มอีก3เป็นเท่าไหร่ เป็น9ถูกต้องค่ะกาฟิลเก่งมากเลยมีอยู่6นะอย่าลืมเขียนเลข6นะคะเพิ่มอีก3เป็น9นะคะ6บวก3เท่ากับ9นั่นเองนะคะนับรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9นั่นเองนะคะ เร็วไปไหมลูกมีใครไม่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจยกมือเลยนะ ต่อไปข้อ 2.3 ค่ะ มีแก้วน้ำสีเขียวอยู่ มีอยู่เท่าไหร่ เขาเขียนว่ามีอยู่อ่านตามด้วยลูกมีอยู่
แปดค่ะ
มีอยู่เท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
8เขียนเลข8ลงไปตรงนี้ลูก มีอยู่8 <coughs> มีอยู่8เพิ่มอีกเห็นไหมเขาหยิบมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ เห็นไหมลูก ทิติวันบอก2นะคะมีอยู่8เพิ่มอีก2เขียนเลข2ลงไปลูก เป็นเท่าไหร่ เป็น
10
10นะถูกต้องค่ะเก่งมากเป็น10นะลูกนะเขียนลงไปค่ะ มีอยู่8เพิ่มอีก2เป็น10นะคะ ดีมากเลย ทันไหมลูกกมลพรทันไหมคะ เก่งมากค่ะกวินธิดาทันไหมลูก ทันนะ โอเคค่ะ ดีมากค่ะต่อไปค่ะ ในข้อที่ 2.4 ข้อ 2.4 ลูก เป็นรูปอะไรเอ่ย
รูปขวดน้ำค่ะ
เก่งมากค่ะ รูปขวดน้ำค่ะมินนี่ เขาบอกว่า อันนี้อ่านว่าอะไรคะมินนี่
อ่านว่า มีอยู
โอ้โห
่
เก่งมากเลยค่ะ อ่านออกด้วยดีมากค่ะ เก่งมาก มีอยู่เท่าไหร่ลูก มันมีอยู่เท่าไหร่มินนี่
มีอยู่7ค่ะ
มีอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งเอาเขียนหนึ่งเลขหนึ่งลงไปลูก มีอยู่หนึ่งมันวางอยู่แล้ว มีอยู่หนึ่งเขียนเลขหนึ่งลงไปลูก
เอาทำไมอ่ะ
ครูเขียนตรงนี้ก่อนมัน
เพิ่มอีก เห็นไหมเขาหยิบมาเพิ่มอีก เพิ่มอีกเท่าไหร่นับสิ
7ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 7ใช่ไหมลูกเขียนเลข7ลงไป มีอยู่หนึ่งเพิ่มอีก7เป็นเท่าไหร่คะ
8ค่ะ
8เอาเขียนเลข8ลงไปลูก เขียนเลข8ลงไปนะคะ
อันนี้มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่เท่าไหร่
โอเค จะพลาดได้ไหมลูก ทันไหมคะ ทันนะลูกนะ ใครไม่ทันให้ยกมือเลยนะคะ บอกเลยนะ โอเค ต่อไปหน้าที่47ลูก หน้าที่47นะคะมา ข้อ3 3.1 รูปอะไรเอ่ย
รูปนมค่ะ
รูปนม รูปกล่องนม กล่องนมมีอยู่เท่าไหร่ลูก
2
มีอยู่2เขียนเลข2ลูก มีอยู่2เพิ่มอีก เห็นไหม เขาเพิ่มอีก เขาหยิบมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ลูก
2ค่ะ
2เก่งมากค่ะมินี่ เขียนไปเลยค่ะ2เป็นเท่าไหร่คะ
4 ค่ะ
4
มีอยู่2เพิ่มอีก2เท่ากับก็เป็น4นะลูกนะ ก็คือ2บวก2เท่ากับ4นั่นเองนะคะ เขียนเลข4ลงไปนะลูก โอเค ดีมากค่ะ มีใครเขียนไม่ทันไหมลูก ทันนะ โอเค ต่อไปข้อ 3.2 กระป๋องน้ำกระป๋องน้ำสีแดง กระป๋องน้ำสีแดง มีอยู่เท่าไหร่
3ค่ะ
มีอยู่3เขียนเลข3ลงไปค่ะ
แค่นี้แหละ
มีอยู่3เขียนเลข3ลงไปลูก
สาม
รวมกับ
สาม
เท่าไหร่
สาม
รวมกับ3สีเขียวเนี่ยมีอยู่3แล้วก็เขียนเลยลูก
สามบวกสามได้
มีอยู่3รวมกับ3เป็นเท่าไหร่คะ
หกค่ะ
6เก่งมากค่ะมีอยู่3รวมกับ3รวมเป็น6นะลูกนะ ต่อไป ว่าไงลูกกาฟิล อะไรนะ เปิดไมค์ก่อนลูก
ทำเสร็จแล้วครับ
โอเคเก่งมากค่ะต่อไปดู 3.3 ลูก ถ่านไฟฉาย สีดำ
ค่ะทำเสร็จแล้ว
มีอยู่เท่าไหร่ โอเคค่ะทำเสร็จแล้วไม่เป็นไรลูกทบทวนไปด้วยเลยนะ ถ่านไฟฉายสีดำมีอยู่กี่ก้อนคะ
สี่ สี่ครับ
4ก้อนเก่งมากครับจารุวัฒน์
คุณนกเล็กค่ะหนูตามไม่ทันค่ะ
แล้ว ตามไม่ทันโอเคโอเคถึงข้อไหนแล้วลูก
ข้างบนค่ะ
เอาข้อข้างบนเดี๋ยวย้อนขออนุญาตย้อนกลับไปให้เพื่อนนิดนึงนะ
คุณครูเล็กค่ะทำเสร็จหมดแล้วค่ะ
เสร็จหมดแล้วให้ใจเย็นรอก่อนนะลูกนะเพื่อนไม่ทันนะลูกนะหนูฟังทบทวนไปด้วยนะคะโอเคกมลพรข้อนี้เหรอคะ
ก็ตรงนี้ค่ะ
ข้อไหนลูก
ตรงที่มีกระป๋องสีเขียวค่ะ
นี่ไงคะเนี่ยกระป๋องสีเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อ้าวกมลพรดูมีอยู่สีแดงมีอยู่เท่าไหร่ลูก
สาม
เขียนเลข3ลงไปตรงนี้เขียนหรือยังคะ
เขียนแล้วค่ะ
รวมกับเขาเขียนว่ารวมกับสีเขียวเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ สีเขียวเท่าไหร่
สาม
ก็เขียนเลข3ลงไปลูก ทีนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 3กับรวมกับ3เป็นเท่าไหร่ลูกกมลพร
เขียนแล้ว หก
เขียนเลข6ลงไปค่ะ
น้อยไปเลย
โอเคมีใครไม่ทันอีกไหมคะโอเคต่อไป
เขียนแล้วค่ะ
ข้อนี้ มา 3.3 ถ่านไฟฉาย มีถ่านไฟฉายสีดำมีอยู่เท่าไหร่ลูก
สี่ค่ะ
สี่อันค่ะ
4 เขียนเลข4ลงไปค่ะ กับถ่านไฟฉายสีแดงมีอยู่เท่าไหร่คะ
สี่
สี่ค่ะ
4เหมือนกันนะคะเอามารวมกันมีอยู่4กับ4เป็นเท่าไหร่
แปดค่ะ
8ค่ะเก่งมากเลยค่ะเขียนเลข8ลงไปลูกกมลพรทันไหมลูก
ทันค่ะ
ดีมากค่ะต่อไปข้อ 3.4 3.4อ่ะมา 3.4
เล่นกับใครเล่นกับไอ้โต้ค่ะ
อะไรเนี่ยกระป๋องสเปรย์กระป๋องสเปรย์สีฟ้ามีอยู่เท่าไหร่ลูก
ก็คือ ห้าครับ ไอ้โต้
5เก่งมากครับจารุวัฒน์เขียนเลข5ลงไปค่ะ
เล่นกับไอ้โต้ง
รู้จักไอ้โต้บ้านคอ
รวมกับ
เสร็จแล้วค่ะ
กระป๋องสเปรย์สีแดงมีเท่าไหร่ลูก
ยามาวิยา ไป มีห้า
มี5นะคะเขียนเลข5ลงไปลูก เมื่อเอา5มารวมกับ5แล้วเป็นเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
10เก่งมากค่ะกาฟิลนะ10นะคะเขียนเลข10ลงไปลูก โอเค เก่งมากค่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว โอเคเสร็จหมดทุกอย่างเลยนะวันนี้แค่นี้แหละลูกนะไม่ต้องเยอะนะคะ ไหนใครทำเสร็จแล้วโชว์ครูนกเล็กหน่อยครูนกเล็กเช็คกันบ้านเลยค่ะ